สวัสดีค่ะ ขวัญใจ Style วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของวิธีการปลูกดูแลรักษาอะโวคาโดนะคะ ตั้งแต่เรื่องของการเตรียมหลุมการให้น้ำนะคะ แล้วก็อาจจะพูดถึงเรื่องการใส่ปุ๋ยด้วยนะ แล้วก็จะไปดูต้นอะโวคาโดต้นจริงๆกันว่ามีวิธีการปลูกดูแลรักษายังไงนะคะ แล้วก็ตามขวัญใจ Style ไปเลยนะคะ วิธีการเตรียมดินอะโวคาโดนะคะ ก็ขุดหลุมนะขนาด แปดสิบคูณแปดสิบ ลึก แปดสิบ หรือใช้เครื่องเจาะหลุมก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ค่อนข้างลึกหน่อยเพราะว่าเราต้องนำดินนะคะ ผสมกับปุ๋ยคอกนะคะ ก่อนจะลงผสมรวมกันแล้วรองก้นหลุมหลังจากนั้นเอาต้นอะโวคาโดนะคะ มาปลูกและกลบให้เรียบร้อย แนะนำให้ทำเป็นหลุมกักน้ำด้วยเพื่อจะได้เก็บ เก็บน้ำได้นะคะ เพราะว่า บางครั้งช่วงนี้นะคะ ในประเทศไทยเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ น้ำจะค่อนข้างซึมไปได้ง่ายนะคะ ระยะของหลุมก็ประมาณ แปดคูณแปดนะคะ ต้นที่จะใช้จะเป็นต้นพันธุ์บัคคาเนียนะคะ คือมีทรงพุ่มค่อนข้างใหญ่ ก็เลยใช้ระยะ แปดคูณแปดนะคะ รถแทรกเตอร์สามารถเข้าไปได้นะคะ ตัวนี้นะคะ จำนวนต้นที่ใช้นะคะ ก็ ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่ก็ระยะ แปดคูณแปดนะคะ ระบบน้ำที่ใช้นะคะ ที่นี่ก็ยังใช้เป็นระบบน้ำแบบสายยางอยู่นะคะ เพราะว่าที่นี่น้ำค่อนข้างสกปรก แต่ถ้าบริเวณสวนของท่านนะคะ มีน้ำที่สะอาดเราสามารถทำเป็นระบบน้ำหยดได้นะคะ โดยที่เราจะลากสายนะคะ แล้วก็ทำเป็นมินิสปริงเกอร์ได้นะ การวางระบบน้ำนะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อ main เลยนะคะ ท่อ main ตัวนี้นะคะ จะต่อไปจนถึงสุดแปลงนะ แล้วก็มีก๊อกหลายหัวนะคะ ตัวนี้ก็จะสะดวกสบายในเรื่องของการลากสายยางนะคะ เพราะว่าสายยางที่ใช้เนี่ยค่อนข้างจะหนักเอาการเลยทีเดียวนะ ไปดูใกล้ๆนะคะ ระบบน้ำ ถ้าปลูกอะโวคาโดในฤดูร้อนนะคะ แนะนำนะคะก็ให้ใช้สแลนคลุมต้นอะโวคาโดไว้ด้วย เพราะว่า มันจะแดดแรงเกินไปไม่เหมาะในการปลูกนะคะ หลังจากปลูกก็ให้น้ำวันเว้นวันนะคะ ช่วงปลูกแรกๆแนะนำเป็นทุกวันนะคะ หลังจากนั้นตั้งตัวได้ก็วันเว้นวัน นี่เป็นต้นอะโวคาโดนะคะ ที่ระยะปลูกคือ หกคูณหก สังเกตว่าต้นด้านหน้านะคะ มีขนาดทรงพุ่มที่ใหญ่ แล้วก็ปกคลุมที่ทำให้บริเวณนี้เมื่อนำรถแทรกเตอร์เข้าไปเนี่ยจะตัดหญ้าค่อนข้างยากนะคะ ดังนั้นแนะนำเป็น ห้าคูณเจ็ด หรือ แปดคูณแปด นะคะ ถ้าเรา ต้องการต้นขนาดใหญ่นะคะ ก็ใช้ สิบสองคูณสิบสอง ได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระยะที่ ครบแล้วแล้วอะ เดี๋ยวพาไปดูต้นบัคคาเนียนะคะ บัคคาเนียต้นโตจะเป็นแบบนี้นะคะ ทรงพุ่มนะคะ สังเกตทรงพุ่มก็เริ่มจะติดกันแล้วล่ะ นะคะระยะหกคูณหกก็เลยไม่แนะนำนะคะ ระบบน้ำของสถานีวิจัยปากช่องเองก็ยังเป็นระบบสายยางนะคะ ใช้สายยางขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ นี่รดน้ำนะคะ สังเกตตัวนี้ก็จะเป็นนะคะ ขุดแนวกั้นน้ำนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ยนะคะ ตัวนี้มันจะทำให้เวลาที่เรารดน้ำนะ สามารถกักน้ำได้แล้วก็ชุ่มชื่นนะคะ ตัวนี้เป็นต้นใหญ่นะคะ แนะนำให้รดน้ำประมาณ สิบห้า วันครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่ ที่ปลูกใหม่ๆนะคะ ปลูกใหม่ๆนี่เราจะแทบจะต้องรดน้ำวันเว้นวันเลยทีเดียว ระบบการให้น้ำของที่นี่นะคะ อาจจะมีศัตรูเล็กน้อยนะคะ ป้องกันแนวน้ำไว้นะ นะคะ นี่ลัคกี้นะคะ จะเป็นหมาที่ดูแลน้ำที่นี่นะคะ ก็เวลารดน้ำนะคะ ที่นี่ก็จะรดน้ำได้ชุ่มชื่นนะคะ ชุ่มชื่นมากกว่าที่อื่นๆเลยนะ
สำหรับวิธีการใส่ปุ๋ยนะทำยังไงให้อะโวคาโดผลดกนะคะ แล้วก็เวลาในการเก็บเกี่ยวเทคนิคในการดู ว่าจะเก็บเกี่ยวอย่างไร หรือวิธีการ ป้องกันโรคและแมลง ติดตามคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวขวัญใจ Style จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับขวัญใจ Style ด้วยนะคะ และจะพบกับคลิปดีๆเกี่ยวกับเรื่องของอะโวคาโดอีกนะ บ๊ายบาย
One, two, three, come on!
มาอีกแล้ว อาบน้ำเลยทีเดียว